สวัสดีค่ะ คุณครูนกนิลยาผาติปัญญากุลนะคะ หรือว่าคุณครูนกนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนกก็จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยที่ ก็กิจกรรมที่คุณครูจะสอนนะคะ คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ประกอบคำคล้องจอง แล้วก็บทเพลงน่ารักน่ารักนะคะคำว่าเมื่อฉันเติบโตนะคะ เด็กๆคงทราบดีแล้วว่าเราจะทำยังไงให้ร่างกายเราเติบโตนะคะ เราก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อสัตว์ ข้าวแป้งน้ำตาลผักผลไม้ใช่ไหมคะลูก วันนี้นะคะคุณครูนกก็มีคำคล้องจองนะคะน่ารักน่ารักสั้นๆนะคะ มาฝากเด็กๆเด็กๆลองท่องตามคุณครูเลยนะคะลูก อาหารมากมาย หลากหลายคุณค่า ช่วยให้กายาของเราเติบโต เนื้อผักนมไข่ กินได้แสนโก้ พลังมากโข ไร้โลคาเอ่ยเด็กๆลองท่องตามคุณครูนกอีกรอบนึงนะคะลูก อาหารมากมาย หลากหลายคุณค่า ช่วยให้กายาของเราเติบโต เนื้อผักนมไข่ กินได้แสนโก้ พลังมากโข ไร้โลคาเอ่ย และอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณครูนกจะเสริมนิดนึงนะคะ การที่เด็กๆนะคะ จะร่างกายแข็งแรงนะคะ เราจะในวัยนี้เราควรเสริมด้วยการดื่มนมนะคะลูก แต่นมที่มีประโยชน์แก่เด็กๆมากคือนมอะไรคะลูก นมจืดหรือนมวัวนั่นเองนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ลูกได้มีการเจริญเติบโต มีกระดูกที่แข็งแรง มีฟันที่แข็งแรงนะคะ คุณครูนกก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับการดื่มนมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะลูก ดื่มนมนั้นดีหนักหนา ช่วยให้กายาของเราเติบโต ใครๆก็รัก ใครๆก็ชม แก้มป่องตากลม เพราะนมแก้วโต นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนท่องกันอีกรอบหนึ่งนะคะลูก ดื่มนมนั้นดีหนักหนา ช่วยให้กายาของเราเติบโต ใครๆก็รัก ใครๆก็ชม แก้มป่องตากลม เพราะนมแก้วโต เห็นไหมคะลูกว่าวันนี้นะคะลักษณะของกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูก็เอา2กิจกรรมคือการท่องคำคล้องจองให้เด็กๆได้ฝึกการเรียนรู้แล้วก็ การออกกำลังกายนิดหน่อยตามที่ว่าเราได้ทำนะคะลูก วันนี้คุณครูนกก็ขอจบ กิจกรรมน่ารักน่ารักเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและจังหวะ ให้เด็กๆได้ฝึกท่องคำคล้องจอง แล้วก็ทำท่าง่ายๆประกอบคำคล้องจองนะคะลูก สวัสดีค่ะ